ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องแม่เกดเด้อนะคะ มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วนะคะ มาแบบด่วนๆอีกแล้วนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ของหลวงพี่นะคะ วัดดงขี้ยางนะคะเนาะให้มาแบบด่วนๆนะคะเพิ่นว่าเพิ่นฝันนะคะเมื่อคืนนี้นะคะเพิ่นว่าเพิ่นฝัน ฝันว่าเพิ่นได้ลงน้ำสางนะคะ ลงไปน้ำสาง ลงไปน้ำสาง ไปเก็บเอาปลาเก็บเก็บนะคะบ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่นะคะเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางคันผู้ใดยังบ่เข้าไปเบิ่งนะคะคลิปแรกแล้วก็โค้งสุดท้ายของหลวงพี่วัดดงขี้ยางนะคะเบิ่งในคลิปนี้คลิปเดียวก็ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็แปลความฝันออกมาแล้วคันผู้ใดซื้อไว้แล้วนะคะก็ถูกแล้วนะคะเลขชุดของหลวงพี่วัดดงขี้ยางนี่นะคะนี่ราคาที่แอดได้ลงให้นะคะที่แอดได้ลงให้นะคะ ชุดเต็มนะคะงวดนี้งวดที่ห้าเด้อนะคะ ของหลวงพี่วัดดงขี้ยางนะคะเพิ่นให้มาหนึ่งกับศูนย์นะคะจับคู่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ห้าแปด แล้วก็ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งเก้านะคะคุณผู้ชมนะคะมาแบบด่วนๆนะคะไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะเพิ่นว่าลองเอาไปเบิ่งคันผู้ใดซื้อไว้นะคะก็ซ้ำถูกแล้วนะคะเพิ่นว่าหลวงพี่ว่าได้ลงน้ำสางนะคะลงไปไปหาเจ็บเอาปลานะคะเจ็บเอาปลาขึ้นมานะคะเพิ่นว่าเลขสิขึ้นแต้มบ่หรือว่าเลขที่ปล่อยไปหรือว่าเลขมันเข้าแล้วบ่เนาะค่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเด้อนะคะก็ตีตีแบบง่ายๆนะคะเพิ่นหลวงพี่ว่าเพิ่นนี่หาอยู่แล้วเนาะค่ะผู้ชายเนาะค่ะน้ำหาอยู่แล้วเนาะค่ะลงไปน้ำน้ำสางนะคะน้ำสางลงไปนะคะลงไปเพิ่นกลับไปเก็บเอาปลานะคะเก็บเอาปลาขึ้นมานะคะเก็บเอาปลาขึ้นมาน้ำสางนี่ก็ศูนย์อยู่แล้วนะคะปลานี่ก็แปดนะคะเพิ่นว่าเพิ่นว่าเอา เอฟ ซี สิแปดเป็นไดเพิ่นก็เลยตีมาตีง่ายๆนะคะก็คือห้าศูนย์แปดนะคะศูนย์ห้าแปดไปจั่งซี้นะคะ เอฟ ซี ตีเป็นตัวใดนะคะหลวงพี่ว่าเพิ่นฝันได้ลงน้ำสางนะคะบางท่านก็สิแปลเป็นว่าเจ็ดนะคะเพราะว่าพระนะคะพระก็เป็นแปดอยู่แล้วนะคะเนาะพระก็เป็นแปดอยู่แล้วนะคะหรือสิตีเป็นเจ็ดบ่นะคะ เอฟ ซี ตีเป็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันเด้อนะคะก่อนเที่ยงเด้อค่ะก่อนหาซื้อท่านนะคะนะคะเพราะว่าหลวงพี่ว่ามาแบบด่วนๆลองเอาไปแบ่งปัน เอฟ ซี ลองเบิงนะคะลองเอาไปเบิงเป็นแนวทางนะคะอันนี้เลขความฝันเด้อค่ะพี่น้องเลขความฝันนะคะเพราะว่าหลวงพี่เพิ่นได้เล่าให้ฟังนะคะเล่าให้ฟังนะคะคุณนาเพิ่นได้มาบอกเอามาแบบด่วนๆเลยนะคะไปหาซื้อมันก็หาซื้อบ่ได้ดอกพี่น้องนะคะหาซื้อบ่ได้นะคะถ้าเลขติดแปดนะคะทั่วประเทศซื้อไม่ได้นะคะซื้อบ่ได้เลยนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ของหลวงพี่วัดดงขี้ยางนี่นะคะ เพิ่นให้บนมา เก้าหนึ่งเก้า กับ หนึ่งเก้า ให้เน้นที่ หนึ่งเก้า นะคะ เน้นที่ หนึ่งเก้า แต่ว่าเลขความฝันนะคะ ของหลวงพี่ก็คือ ห้าศูนย์แปด นะคะ เอาหลวงพี่ตีออกมาให้ได้แล้วนะคะ ชุดเดียวด่วนๆจากวัดดงขี้ยางนะคะ หลวงพี่นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ หลวงพี่นะคะเนาะที่ได้ให้แนวทางนะคะ มาฝาก เอฟ ซี ทางช่องแม่เกดนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งก็แล้วกันนะคะเนาะอันนี้เป็นความฝันนะคะ ความฝันคืนสุดท้ายนะคะ ว่าฝันดี หรือว่าเลขชุดนะคะ ชุดเต็มของหลวงพี่จะเข้านะคะเพิ่นก็ให้มาแบบนี้นะคะ แอดก็เลยได้เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ไปเบิ่งเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะ มากันบ่พี่น้องนะคะมื้อนี้นะคะเฮาสิได้เฮไปนำกันเด้อพี่น้องนะคะ ซื้อเลขตัวเดียวกันบ่นะคะ แต่ว่าแอดก็ซื้อไว้ค่ะ คือ แปดศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ แบบ แบบตรงๆนะคะ แต่ว่าก็กลับอยู่บ่กลับหลายเด้อนะคะ แล้วก็คือ ห้าแปด นะคะ ซื้อ ห้าแปด ไว้หลายนะคะ เลขล่างนะคะนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งกันแล้วกันนะคะ มักถึงจัดขัดกับพานเด้อนะคะ เพราะว่าทางช่องเองได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้พี่ให้น้องเอาไปเบิ่งเอาไปพิจารณาเอานะคะ เพราะว่าหลวงพี่เพิ่นฝันแบบนี้นะคะเพิ่นเลยตีให้มานะคะเนาะนะคะ ผู้ชายก็หาอยู่แล้วนะคะ ผู้ชายก็หาน้ำสางก็ศูนย์นะคะปลาก็แปดนะคะคันว่าถือว่าหลวงพี่เพิ่นเป็นพระนะคะก็เป็นแปดอยู่แล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ หรือว่าสิว่าแปดศูนย์แปดบ่จ้ะแต่ว่าก็ตีไปหลายตัวเนาะค่ะเนาะอันเอาบ่ต้องตีหลายตัวดอกพี่น้องนะคะ เลขเข้าถึกแล้วล่ะนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ มื้อนี้นะคะ ขอให้รวยทุกคน ขอให้เฮงทุกคนนะคะ ขอให้โชคหมานกัน ทุกคนทุกท่านก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะสี่โมงนี้นะคะเฮามาพอพ้อกันหลังหวยออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าผู้ใดจะถึกนะคะ ก็ขอผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ขอให้ถึกลอตเตอรี่เด้อนะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะ ทุกท่านทุกท่านก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าแอดก็ขอถูกเลขท้ายสองตัวก็พอละค่ะห้าแปดนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ หลังหวยออกเรามาคบพบกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ